ได้เวลาแล้วล่ะที่ชาวมาลาจันอย่างเราจะต้องมั่วบ้านงานหน่อยละ ที่แบบใจนักเลงอ่ะตั้งแต่1ถึงบวก10แตกบ้างแต่สุดท้ายติดที่บวก10
เฮ้ย เก้าไหม
นี่ไม่ใช่รายการตามพี่มาครับแต่นี่รายการพี่จะตีให้ดูใครที่ดูทุกวันแต่ยังไม่กด
ใคร
sub รบกวนกดให้หน่อยเด้อพี่น้องภาพมาในเกมครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังฟาร์มอยู่ในดันน้ำครับซึ่งไอ้ดันเนี่ยมันจะได้เป็นเศษอันนี้ฮะ
ตัด
Ocean Heartstone และประเด็นคือที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยครับมันเป็น map PK นั่นหมายความว่าทุกคนสามารถฆ่ากันได้ครับและภายใน map นี้เนี่ยมันมีบอสด้วยครับซึ่งมีคนกำลังจะตีกัน ตีบอสกันเหรอวะ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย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 ผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อเกี๊ยวให้คุณแม่เฮ้ยดูห่างๆห่วงๆเอาแล้วครับผมมีทางฝั่งของเสกไวโซนะครับ เขาช่วยกันอยู่หรือว่าเขากำลังไอ้นี่กันวะกูเริ่มงงแล้ว ตาย แม่งบอสก็ตีทีละหนึ่งอยากจะทะเลาะกันอีกทำไมไม่ช่วยกันก่อนครับแล้วก็มาทะเลาะกัน เฮ้ยโดนต่อยปังเดี๋ยวผมไปช่วยครับมาได้เวลาแล้วล่ะที่ชาวมาลาจันอย่างเราจะต้องมั่วบ้านงานหน่อยละ ไอ้เอ้ยโดนปลาไหลช็อตขาเดินไม่ออกอย่า นั่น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  ขอสักหมัดขอสักหมัด กำลังมันเลยวะ อินไว้มี <laughs> โดนเข้าร่วมสงครามอีกแล้ววะไม่อยากทำเลยนะ มา ชาวบ้านมาละจันฮึบ ปัง วิ่ง นั่นนั่นนั่น โหมดนี้คืออันตรายแล้วกูต้องใส่ของอุปกรณ์การคนก่อน แล้วขอมั่วบ้านงานเลยละกันจังหวะนี้ เดี๋ยวมาใหม่นิดนึงซื้อช้าหน่อยครับพอดีมีเรื่องต้องไปสู้รบ เนี่ยพอชวนทำ quest ยังไม่ได้ทำนะตอนนี้เดี๋ยวผมแอบมุมตึกก่อนผมแอบมุมตึกแล้วผมเล็งก่อนเล็ง เอ้า กูโดนอะไรตายวะกูโดนอะไรตายวะ ปัง เฮ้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  ไปลุยฟาเวอร์ เย่แล้ว เฮ้ย รุ่นใหญ่มา ไม่มีหินฟิกเท่ามากไล่ช้าสุดๆฟาร์มไม่ได้แล้วแชทตอนนี้ จุดเกิดโอ้โหเป็นรอย
อุ้ยโหเฮียฟาร์มไม่ได้แล้วว่ะแจ๊ดเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยเหลือ43มันอ่ะ
ตอนนี้ผมได้มา74อันแล้วฮะผมก็ลองไปแลกดูถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอีรูเทพมันใช้50อันครับ
เฮ้ยมันได้อีกเม็ดนึงอะเนี่ยของ normal เนี่ยเท่ากับ2เม็ดใช่ปะไอ้เชี่ยเอาอีรูเทพ2เม็ดแล้วก็ไปซื้อรองเท้าบวก7มาหวดบวก9 2ทีเอาเร่งฟาร์มหน่อยเชฟ
ดันก็จะปิดเลยครับเพราะดันนี้มาเปิด6โมงถึง4ทุ่มผมต้องรีบฟาร์มก่อน
เฮ้ย โอ้โหนี่มันซุ่มโจมตีนี่ว่าเฮ้ย
เผลอไม่ได้เลยครับแม่งเปิดก่อนแล้วผมทำการปูดไปหนึ่งทีไงแป้ง แป๊ก
อีกประมาณกี่อัน20
ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วครับฟาร์มไประแวงไปไม่รู้จะมีใครมาซอยหรือเปล่าจริงๆยังเหลือกล่องที่ต้องแลกอีกเยอะเลยฮะและดันนี้เปิดบอทไม่ได้ด้วยต้องใช้มือฟาร์ม
อีกประมาณ12อัน7นาทีที่ดันจะปิดแล้วเรียกมาหน่อยเชฟอีรูเทพ2ก้อน ทำได้ไหมโปตาโต้ โอ้โหเย็ด กูแตก
ในที่สุดผมก็ฟาร์มจนครบจนได้ครับโอ้โหดูฮะหลอดดำเลยผมมาแลกอีรูเทพเลย
แต่ผมไม่ทนไม่ไหวแล้ววะอีรูเทพ2เม็ดนี้ฉันขอมอบให้กับรองเท้าเอาละ
เป้าหมายคือผมจะเอารองเท้าบวก10มาใช้ครับอันก่อนเนี่ยผมขายไปเพราะว่ามันจมทุน
ที่แบบใจนักเลงอะตั้งแต่1ถึงบวก10แตกบ้างแต่สุดท้ายติดที่บวก10เป็นไปได้หรือไม่เรามาดูกันผมจะเอาอีรูไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะพกได้นะครับแล้วก็จะบะโบ๊ะบะถ้าขึ้น8ได้ผมจะใช้อีรูเทพไป90ไป สวย1มา1มาแล้ว2
เราจะลุยตั้งแต่1ถึง9เลยนะครับผมคิดว่ามันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราตี1ถึงบวก9โดยที่ไม่แตกเลยยังไม่ทันไรเลยครับบวก4คือพาแม่งแตกถ้าแตกแต่ไม่คอนแดงผมก็ยังโอเคอยู่ครับตีต่อไปแม่งแตกต่อเลย
60% 70% โอ้โหเย็ดเป็ดฉันไม่รู้จะได้ยินฉันไหมแต่ละคำที่ฉันพูดออกไป
แล้วพอผมเริ่มจุดแล้วเนี่ยครับเครื่องมันเริ่มติดแล้วผมก็หงุดหงิดมากๆผมเลยไปจัดรองเท้ามาอีก
ตอนนี้ 4:20 คันไม้คันมือไปหมดงานไวเลยนะทุกคน
ผมไปซื้อรองเท้ามาในตลาดครับคู่นี้ประมาณ 5,000 เกือบ 6,000
ไปคลิกเดียวจบ
โอกาสติด 20% ครับไม่ยาก
โอ้โหแม่งแตก
พอมันแตกแบบนี้เนี่ยผมว่าต้องเซ่นไหว้กันหน่อยแล้วผมก็เลยไปดึงรองเท้าบวก7มาแล้วก็รองเท้าธรรมดา1อันมาครับเตรียมไปซ่อมบวก8ค้อนแดงกะว่าจะล่อบวก7เนี่ยแหละให้มันแตกแล้วก็ตีบวก8ขึ้นบวก9ก่อนอื่นก็คือซ่อมบวก8ก่อนครับและการซ่อมนี่ใช้เงิน M ด้วยนะครับผมบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเงินไหลสะพัดเลยผมจัดไปที่บวก7ก่อนเลยครับขึ้นบวก8พอมันแตกเนี่ยผมว่ามันมาแล้วครับลูปนี้ผมต้องสวนแล้วครับติดแตกแตกติดไปครับบวก9
อุ้ย
อุ้ย
ร้อยจบโอ้โห ยี่บวก9ก็หลายแล้วแล้วนะ
เหนียววะ
อีรูเทพหมดไอ้เฮ้ยนอนไม่หลับเลยวะไอ้เหี้ยไม่ติดบวก10วะเมื่อกี้
ถ้าบวก10ลุกขึ้นยืนเลย
เดี๋ยวซ่อมมันนี้ก่อนแล้วก็หวด2ทีเอาบวก8
ผมว่ามันต้องจบในค่ำคืนนี้ฮะเพราะว่ามันมีอีรูเทพติดอยู่ในตัวผมไปถอยรองเท้าจาก JJ Green มาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เสียเวลานาน ไม่7ผมเอา8เลยไป
เฮ้ยกดในสิ่งที่ไม่มีไม่ได้เลยเว้ย
อาการไม่ค่อยดีครับหมอบอกว่าถ้าถอดออกซิเจนตอนนี้ก็น่าจะตายเลยแต่ว่าผมยังไม่ตายครับผมยังสู้อยู่บวก5มาบวก6ไป
ผมจะทำอะไรให้ดูแบบว่าประวัติศาสตร์เลย ดู
อุ้ย
8 7
พี่อย่าสั่งได้
เอานี่ตีล่อนี่ตีล่อว่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิตีล่อ
เฮ้ย
อีกคู่จะได้
9
เฮ้ย
บวกแปด
ตีล่อ
แปด
อะไรแมนไทย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าไหม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
พอแล้วพี่เอิร์ธ
อยาอยาอยา
แล้วผมเบรกก่อนไงครับนี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เบรกนี่ผมกดต่อนะครับแต่คิดว่าถ้ากดต่อยังไงก็แตกตอนนี้ผมได้รองเท้าบวก9กลับมาแล้วครับภารกิจต่อไปคือผมต้องไปหาอีลูเทพอีกเม็ดหนึ่งเพื่อมาตีรองเท้าบวก9ขึ้นบวก10แต่ตอนนี้ที่ผมตีอยู่เนี่ยผมตีรองเท้าอีกคู่หนึ่งครับที่เหลืออยู่ก็ต้องตีให้มันติดบวก9แล้วมันก็ตีจนกว่ามันจะติดค้อนแดง
อีลูเทพส่งอีลูเทพมาให้กูใครจะใช้โปรใช้จ่ายไหมยังไม่ได้ใช้เอามาให้กูใช้จ่ายเดี๋ยวนี้โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำโปรนะครับผมโปรใช้จ่ายตอนนี้ผมต้องการอีกนิดนึงคือผมก็เลยต้องใช้จ่ายนะครับเพื่อที่จะเอาไข่ แล้วก็รองเท้าบวก9นะครับนอนไม่หลับจริงๆวันนี้แบบอยากให้มันจบเลยถ้ามันแตกก็ปล่อยไปเลยนะครับเนี่ยบวก9มันเหลือแค่อีกต้องการอีลูเม็ดนึงแล้วมันลั่นเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมลั่นสัตว์ epic ก่อนว่าจะได้ไหมโอกาสขาดอีก114มูลโอเคดึงมาเลยสเต็ปโปรสเปนมาแล้วหนักอะไรวะเนี่ย หนักไว้ชัวร์เลยโยนก่อน แล เอ้ยโอ้โหมีงูมานะครับ X5 ยัดคอลเลคชัน X1 โหเสียดายจัดแต่ผมว่าผมเอา epic ดีกว่าใช้ไอ้หมูเด้งนี่แหละครับ ยาวๆ เปิดไข่ไปด้วยปับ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 มาเลดี้มาหนึ่งแล้วก็สัตว์ epic มาเลยโอบอลอน อินคูบัสปัง ไอซิด เฮ้ยอีลูเทพมาว่ะ มาว่ะอีลูเทพมาว่ะทุกคนโอ้ยสิ่งที่เราต้องการพอดีด้วยนะครับสบายเลยทีนี้ ไม่ต้องใช้จ่ายครบอีลูเทพมาแล้วไปเลย เดินไปหวดเลยครับติดก็ติดไม่ติดก็เหลือบวก8แล้วเพราะว่าอีลูเทพหมดแล้วครับ ก็ดองไว้ยาวๆเลยจนกว่ามันจะมีอีลูเทพมาอีกติดก็ติดไม่ติดก็ช่างแม่งโอมนะมะนะมะนะโมลุงโฮช่วยลูกช้างด้วยเอิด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 คอยติดเถอะ ไม่ติดให้วะ แม่ง 20% น้ำแดงน้ำส้มน้ำเหลืองน้ำเขียวกลับมาก่อนนะลูกพ่อ
ต้องกลับมาที่บวก9อะครับตอนนี้โอลิเทพไม่พอครับต้องใช้รูธรรมดาตี
กลับมาก่อนที่9โอ้โห กลับไป8ได้ไหม ไหลยาวเหมือนคู่นี้จะต้องจบลงแล้วว่ะทุกคนเหมือนจะต้องจบลงที่วันนี้แล้วแหละ40 20 ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งอีลูหมด อีลูวางยาเอ้ยขอลองหน่อยดิวางยาจริงเปล่า ไป บวก10เลย จบเลยครับ
เรียบร้อยเลยอีลูวางยาของแท้